สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะของ Playlist ขุมทรัพย์ข้อสอบอยู่ที่ม้าหินครับครู ตารางหมากรุกที่พบเห็นนะโดยทั่วไปนะก็มักจะ อยู่บนม้าหินในโรงเรียนนะนะ เราสามารถนำมาสร้างโจทย์คณิตศาสตร์ได้มากมายหลายเนื้อหา ตัวอย่างเช่น จากจุด A ไปจุด B เรากำหนดให้นะเส้นตรง นะของตารางคือถนนนะจุดเชื่อมต่อนะสี่แยกสามแยกนะหรือเชื่อมต่อเฉยๆนะ การเดินทางนะเพื่อให้ข้อสอบรัดกุมมากขึ้นก็ระบุทิศทางนะทิศเหนือ ทิศตะวันออก นะ การเดินทางก็นะ มาทางทิศตะวันออกนะมาทางขวาหรือขึ้นบนนะทิศเหนือ ก็เลือกใช้ภาษากันให้เหมาะสมนะให้นักเรียนเข้าใจง่าย คำถามก็คือนะ จากจุด A ไปจุด B นะทำได้กี่วิธีนะ เส้นถนนเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะแล้วก็ มาทางขวามือนะอีกแปดเส้นถึงจุด B แล้วนี่เป็นหนึ่งวิธีนะ นี่ก็มาทางนะ ทิศตะวันออกก่อนนะแปดเส้น แล้วค่อยขึ้นเหนืออีกแปดเส้นอีกหนึ่งวิธีนะหรือนะสลับซ้ายขวานะคำถามคือจากจุด A ไปจุด B นะผ่านถนนแต่ละเส้นเนี่ย ทำได้กี่วิธี นะกติกาก็นะ ให้รัดกุมมากขึ้นนะว่า ขึ้นเหนือได้อย่างเดียวห้ามถอยหลังนะหรือพูดสั้นๆแบบ ห้ามถอยหลังห้ามย้อนกลับนะ งั้นโจทย์ข้อสอบลักษณะนี้เนี่ยต้องพูดให้รัดกุมนะ บางทีต้องยอมเชยแต่ชัดบ้างนะ งั้นที่เห็นเป็นข้อๆนี้ก็โดยย่อนะฟังคำอธิบายแล้วก็นะสรุปว่าเขียนคำอธิบายให้รัดกุมนะโจทย์ยาวสักนิดก็ไม่เป็นไรนะ จาก A ไป B นะ ทำได้กี่วิธี ถนนแต่ละเส้นนะ ขึ้นเหนือ เรามองเป็นตัว N มาทางตะวันออกหรือมาทางขวามือนะมองเป็นตัว E นะ ถ้านะการเดินทางนั้นประกอบด้วย N ทั้งหมดแปดตัว นะ E ทั้งหมดแปดตัวแล้วก็จาก A ถึง B แน่นอนแล้วก็ไม่มีการย้อนกลับไม่มีการถอยหลังเนี่ย N แปดตัว E แปดตัว นะเรียงสับเปลี่ยนยังไงก็ได้นะเดินจาก A ถึง B ได้แน่นอน เพราะการเรียงสับเปลี่ยนของสิบหกสิ่ง นะสิบหก factorial ซ้ำกันแปดตัวหารทิ้งได้แปด fact E ซ้ำกันแปดตัวหารทิ้งได้แปด fact จำนวนวิธีจาก A ไป B ทำได้นะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ วิธี ตัวอย่างเพิ่มเติมนะ ขุมทรัพย์ข้อสอบอยู่ที่ม้าหินครับครู นะ กติกาการเดินทางเหมือนกันเลยนะ เดินทางออกจากเมือง A นะปลายทางที่เมือง B นะ ห้ามผ่าน C นะ คำถามนี้ห้ามผ่าน C เพราะฉะนั้นครูนะผู้สอนจะนำไปประยุกต์โจทย์นะต้องผ่าน C หรือมีเมือง D อื่นๆก็ไปเลือกใช้ตามความเหมาะสมอันนี้ให้แนวคิดเฉยๆนะ เดินทางจาก A ไป B นะห้ามผ่าน C นะวิธีทำนะเราก็เอา นะ วิธีทั้งหมดนะนี่เราหาไว้แล้วในตอนต้นนะลบทิ้งด้วยนะ จาก A ไป B และผ่าน C เราอยากได้ห้ามผ่านเนี่ยนะเราก็เอาทั้งหมด ลบทิ้งนะ การเดินทางที่ต้องผ่าน C มีกี่วิธีอะไรนะ การเดินทางที่ผ่าน C เนี่ยก็ออกจาก A มา C จาก C ไป B จาก A มา C นะเราก็ดูว่า ต้องใช้ N สามตัว นะ ใช้ E หกตัว นะ และนะและเนี่ยคูณแล้วล่ะนะจะคูณแล้ว ต้องใช้นะ ขึ้นเหนือ N ห้าตัวนะแล้วก็มาทางตะวันออก สองตัวนะ นั่นก็คือการเรียงสับเปลี่ยนนะ N สามตัว E หกตัว คูณกับ นะ การเรียงสับเปลี่ยนนะ N ห้าตัว E สองตัวนะสังเกตด้วยนะนี่ N สาม N ห้า รวมกันเป็นแปด E หก E สอง รวมกันเป็นแปดนะแต่ว่าตัวนี้ต้องมาคูณกันนะ ตัวนี้ก็คือนะ จำนวนวิธีนะเดินทางจาก A มา C ตัวนี้ก็คือจำนวนวิธีเดินทางจาก C มา B คูณกันก็แปลว่าเป็นการเดินทางจาก A ไป B และผ่าน C แต่เราอยากได้ห้ามผ่านเนี่ยก็ไปลบทิ้งออกจากทั้งหมด ก็จะได้คำตอบเท่านี้ งั้นคลิปนี้ก็ให้แนวคิดนะ ตารางหมากรุกบนม้าหินที่พบเห็นในโรงเรียนนั่นนะนะเป็นขุมทรัพย์ข้อสอบ นะเลือกได้หลายเนื้อหานะ ในคลิปนี้ก็ใช้เป็นเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยน เอาละเนื้อหาในคลิปนี้เอาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ